สวัสดีครับทุกคน และสำหรับเกม Roblox แมพ Kaiju Multiverse ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาทำการรีวิวตัวละครตัวใหม่ล่าสุดของตัวเกมกันนะครับทุกคนนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Tentragos ตัวนี้เลยนะครับผมตัวละครอีเวนต์ฮาโลวีนประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวละคร limited เลยนะครับเพราะว่าจะมีมาขายแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับผมก็คือหลังจากที่หมดอีเวนต์ฮาโลวีนไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยมันจะไม่มีมาขายอีกแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็วิธีการได้รับนะครับทุกคนก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับผมนะในหน้าของอีเวนต์นะครับทุกคนก็ง่ายๆเลยนะครับผมเก็บ candy ครบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมก็คือ candy เนี่ยจะได้จากการตีบอสนะครับผมใครที่ไม่รู้วิธีการตีเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมได้เลยนะครับผมนะสำหรับเจ้าตัวละคร Tentragos ตัวนี้นะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรีวิวดูกันนะครับว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็มันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกงี้นะครับว่าผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับผมอันนี้คือ first impression กันเลยนะครับทุกคนโอเคถ้างั้นไปดูกันครับผม let's go ไปกันที่เกาะภูเก็ตกันแล้วกันครับผมและนี่นะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Tentragos นั่นเองนะครับผมตัวละครใหม่ล่าสุดของเกม Roblox แมพไคจู Multiverse นะครับทุกคนนะโอ้โห พูดตรงๆเลยนะครับว่าตัวอะไรวะเนี่ยซึ่งนะครับทุกคนผมก็คิดว่าเจ้าตัวโมเดลนี้เนี่ยทางผู้พัฒนานะครับผมเขาก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจนะครับผมมาจากปลาหมึกแหละมั้งนะแล้วก็ผสมกับพวกออก้าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีแบบเป็นความ ดี เอ็น เอ ของสัตว์ประหลาดด้วยนะครับผมแล้วก็ดูดิมีหนวดเยอะแยะเยอะแยะอย่างนี้เลยนะครับทุกคนนะแต่ว่าหนวดมันไม่ธรรมดาเลยนะครับผมเพราะว่าหนวดของมันเนี่ยมีด้านของหนามแหลมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงร่างกายของมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะโอ้โหโคตรเท่อะนะซึ่งตัวละครของมันนะครับผมจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะครับทุกคนก็คือตัวเล็กๆน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามันจะมีตรงไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะหนวดก็แล้วกันนะยั่วเยอะอย่างนี้เลยนะครับผมเต็มร่างกายเลยนะอ่าประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วข้างหลังโอ้โหโอ้โหทุกคนข้างหลังเหมือนตะขาบเลยนะครับเนี่ยโคตรเท่เลยนะแล้วก็นี่คือในด้านของตัวโมเดลนะครับผมแล้วก็จะมีขาแบบนี้นะครับผมสองข้างนะอันนี้ไม่ใช่แขนหรอมั้งหรือว่าอะไรเนี่ยเฮ้ยน่าจะเป็นแบบชิ้นส่วนพิเศษนะครับที่มันเอ่อเขาเรียกนะยืดออกมาจากร่างกายนะครับผมแล้วก็จะมีแขนของมันตรงนี้นั่นเองนะครับผมข้างหน้านะแล้วก็นี่ครับผมตรงพุงโอ้โหหนามอย่างเยอะเลยนะแล้วก็หน้าตาครับผมโอ้เป็นไงเนี่ยโอ้โหหน้าก็แบบเท่ดีนะเหมือนกับชินก็อตซิลล่าร่างแรกๆอยู่เหมือนกันนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะแบบชินากาวะคุงมะคามาตะคุงอย่างงี้ปะเออหรือว่าเป็นอะไรวะเนี่ยก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดนะครับผมว่าจะเป็นตัวอะไรผมก็มองว่ามันสวยดีนั่นแหละนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวโมเดลของเจ้าตัวละครตัวนี้และต่อมานะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของแอนิเมชันของเจ้าตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็เมื่อมันอยู่นิ่งๆนะมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะหนวดก็จะยั่วเยะไปมาประมาณนี้เนาะแล้วก็ตอนเดินก็ผมก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โห เดินโคตรเท่เลยนะครับผมเป็นประมาณนี้แล้วก็วิ่งดูซิวิ่งเป็นไงโอ้โหก็จะสะบัดหนวดแบบนี้เลยนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าตอนเดินอย่างเงี้ยผมรู้สึกเหมือนกับตัวละครอะไรสักอย่างอะทุกคนเหมือนกับโซนิกเหมือนอะไรสักอย่างไหมทุกคนที่แบบเออตรงเนี้ยเออทุกคนผมก็พูดไม่ถูกนะครับแต่ว่าทุกคนก็น่าจะพอนึกออกนะครับผมนะอ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับทางด้านของแอนิเมชันเนาะต่อไปครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของ skill นั่นเองซึ่ง skill นะครับทุกคนจะมีด้วยกันทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ท่าตามนี้เลยนะครับผมนะมาเราไปดูกันที่ท่าที่หนึ่งกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมไปกดท่าหนึ่งครับ เฮ้ยมีเสียงด้วย โอ้ ท่าที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นการใช้พุงของมันนะครับผมในการคำรามหรือว่าใช้คลื่นเสียงใส่ศัตรูนั่นเองโอ้โหธรรมดาที่ไหนแล้วครับเนี่ยดูดิโคตรเท่อะ นี่ประมาณนี้เลยทุกคนสุดจัดเลยนะครับผมโอ้โหโคตรเท่อะนะครับแล้วก็ต่อไปครับผมท่าที่สองเป็นยังไงดูซิปึ๊บท่าที่สอง เฮ้ยพลังจิตอุ้ย โอ้โหเป็นเหมือนการเสกก้อนหินแบบนี้ขึ้นมานะครับทุกคนแล้วก็น่าจะสามารถไปโจมตีใส่คู่ต่อสู้ได้เลยนะครับผมสำหรับท่าที่สองท่านี้นะโอ้โหโคตรเท่อะทุกคนเหมือนกับใช้พลังจิตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับทางด้านของเจ้ามิลเลเนียนจาก Kaiju Universe เหมือนกันนะครับผมนะอ่ะโอเคต่อไปทุกคนท่าสามครับผมเป็นยังไงท่าสามปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยท่าสาม โอ้โห ท่าสามเป็นการกระโดดครับผมพร้อมกับการทำความเสียหายโดยรอบแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะโคตรเท่เว้ยเท่จัดนะครับแล้วก็ต่อไปครับผมท่าที่สี่เป็นยังไงดูซิท่าที่สี่ครับผมเฮ้ยท่าสี่ใช้ไม่ได้เหรออ้าวท่าสี่ใช้ไม่ได้ทุกคนอ๋ออ๋อท่าสี่น่าจะต้องเก็บ stamina ก่อนนะตอนนี้ stamina ผมหมดนะซึ่งโอ้โหทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าโคตรเท่ดูดิท่าหนึ่งเป็นยังไงโอ้โห เนี่ยประมาณนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนี้เกมน่าจะ bug ทุกคนดูดิ stamina ไม่ขึ้นเฉยเลยอะเอ้างงเลยผมจังหวะนี้เอ้ยโอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่ท่าที่สี่กันต่อเลยนะครับผมหลังจากที่เมื่อกี้นะครับผมเกม bug นะไม่สามารถจะใช้ stamina ได้นั่นเองนะครับมาไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าท่าที่สี่จะเป็นท่ายังไงนะไปครับผมท่าที่สี่ฟึบ โอ้โหไปแล้วครับโอ้โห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 ท่าที่สี่นะครับผมจะเป็นการม้วนตัวแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นการทำความเสียหายโดยรอบให้แก่ศัตรูนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าท่าของมันเนี่ยสร้างความเสียหายได้อย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือแอนิเมชันนะครับผมเอฟเฟกต์ดีอย่างมากเลยนะครับไม่ต้องยอมรับนะทุกคนนะซึ่งก็สุดท้ายนะครับทุกคนเดี๋ยวเราดูกันที่ท่าคำรามกันต่อกันละกันนะครับว่าท่าคำรามจะเป็นยังไงนั่นเองเริ่มต้นกับท่าอากันก่อนละกันนะว่าจะเป็นยังไงนะดูซิ อ๋อประมาณนี้เลยนะครับผมนะเฮ้ยเสียงเหมือนอะไรคุ้นๆนะครับแต่ผมพูดไม่ถูกอ่ะเหมือนกับสัตว์ประหลาดในโตโฮสักเรื่องแหละทุกคนนะลองคิดดูนะครับว่าเรื่องอะไรนะแล้วก็ต่อไปครับผมท่าทีเป็นยังไง อ๋อนะครับผมจะมีความเป็นเสียงเล็กๆเสียงแหลมๆนะครับผมนะเท่มากเลยนะครับเดี๋ยวอีกสักครั้งนี่ว่าเสียงอะไรทุกคนผมนึกไม่ออกเลยเว้ยเฮ้ย อ๋อนางเวลนะครับผมก็ถือว่าเท่ดีนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะก็ใครอยากจะได้นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปฟาร์มกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้บอกได้เลยนะครับว่าเป็นตัวละครที่ขี้โกงเป็นอย่างมากเลยนะครับดูจาก skill ต่างๆแล้วนะแล้วก็โมเดลดีนะครับผมแอนิเมชันดีแล้วก็เอฟเฟกต์ดีอย่างแน่นอนเลยนะครับทุกคนนะก็อย่าลืมไปลองเล่นกันดูได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Tentragos จาก Kaiju Multiverse นะครับทุกคนนี่โอ้โหมุมนี้อย่างเท่เลยทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ